เครื่องไมโครเวฟชาร์ป ตัวนี้ไฟไม่เข้า ไม่มีไฟติดเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นแผงกดแบบดิจิตอล แผงแบบนี้จะมีวงจรจ่ายไฟเป็นระบบ switching จ่ายเลี้ยงวงจรตัวนี้ นะเสร็จแล้วก็ระบบจะขึ้นมาแล้วก็สามารถกดฟังก์ชันเลือกได้ ตอนนี้ก็คือไฟไม่เข้าเลยนะ เราจะไปดูว่าบางคนบอกว่าฟิวขาดหรือเปล่านะแต่ผมว่าอาจจะไม่ เพราะว่าถ้าเกิด วงจรจ่ายไฟเลี้ยงแผง control เนี่ย ไม่ทำงานตัวนี้ก็จะไม่ติดเปิดฝาออกมาดูเลยครับ ครับ วันนี้ผมมีผู้ช่วยมานะมีผู้ช่วย อ่ะเนี่ย โอเคควงเนี่ย ปืดๆเลยเดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กแล้ว มีน็อตอยู่หลายตัวอยู่นะครับสองด้าน ฝั่งนี้จะไม่มี ฝั่งนี้ไม่มี มีฝั่งด้านหลังแล้วก็ ด้านนี้ เนี่ยต้องดึงถอยหลังเวลาถอดให้ถอยหลังนะครับดึงถอยหลัง อุ้ม
อ๋อเดี๋ยวมีข้างหลังสองตัว
อ้าว โอ้กี่ตัวเนี่ยน็อต
เจ็ด
7 ตัว ยกขึ้นแล้วก็ดึงถอยหลังไป ถอยหลังตรงนี้มันจะมีแง่งเสียบนะตรงนี้จะเป็นแง่งเหล็กเสียบสอดเข้ามาตรงนี้นะครับ ติดเทปไว้อีกต่างหากนะ มีเทปใส่แปะไว้ด้วย
รุ่นนี้ รุ่นพิเศษครับ แปะเทป
แค่แปะไว้ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเหล็ก เสียบเข้าตรงนี้นี่ ตรงนี้เป็นฟิวเห็นแล้วฟิว
แง่งแง่ง
นี่นะครับ ตรงนี้นะจะเสียบเข้าไป ซ้ายขวาด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วย อันนี้ฟิวดูเหมือนฟิวจะขาดดำๆนะ ซูมเข้าไป แต่ว่าสายตาเรามองอาจจะไม่รู้นะครับต้องใช้มิเตอร์วัดเอามิเตอร์วัดดูนะครับวัดฟิว เราก็ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1นะฮะ ตั้งที่คูณ1วัด
ขาด ไม่ขึ้นเลย
นี่นะ เราตั้งที่คูณ1
Adjust
นะ แตะสาย zero ดู ขึ้นศูนย์แล้วแล้วก็วัด ฟิวไม่มีขั้วนะวัดตรงไหนก็ได้ ขึ้นเข็มไม่ขึ้นนี่ก็คือความต้านทานเป็น infinity หรือ หาค่าไม่ได้หรือสูงมากๆนะครับ ก็คือฟิวส์มันขาดวงจรมันขาดในการซ่อมถ้าฟิวส์ขาดเนี่ยเราจะต้องเช็คดูก่อนนะว่า สาเหตุที่ทำให้ฟิวส์ขาดนี่คืออะไร ต้องแก้ที่ปลายเหตุก่อนนะหาสาเหตุแล้วก็แก้ ถ้าเรายังไม่แก้ไขปัญหา สาเหตุที่มันทำให้ฟิวส์ขาดแล้วเราเปลี่ยนเข้าไปเลยเนี่ยเสียบอีกทีนึงมันก็จะช็อตแล้วก็ขาดอีก วิธีเช็คก็คือเราเอามิเตอร์วัดสายไฟจากแผงตรงนี้นะ เอามิเตอร์วัดสายไฟอันนี้ไฟเข้านะ ทีนี้เป็นไฟเข้า เข้าปุ๊บออกมาตรงนี้ ตรงเนี้ยเส้นหนึ่งมันจะมาผ่านฟิวส์ใช่ไหม เส้นนี้อาจจะผ่านฟิวส์ เราใช้มิเตอร์เนี่ย วัดนะครับ เอามิเตอร์วัดว่าเส้นไหนไปผ่านฟิวส์นี่เห็นไหม นะ ก็แสดงว่าเส้นสีน้ำตาล มันมาเข้าฟิวส์ พอฟิวส์ขาดไปมันก็ไม่ผ่านออกมาตรงนี้ เราก็วัดตรงนี้กับตรงนี้ว่ามันใช่จุดเดียวกันไหม นี่ไงครับมันขึ้นมา0 โอห์มแสดงว่า ไฟเส้นนี้ผ่านฟิวส์มาปุ๊บออกมานี่นะ ออกมานี่ก็จะมาผ่าน ไอ้ตัวนี้ก่อน นะครับ ผ่านตัวนี้ก็วนมาเส้นสีส้ม เส้นสีส้มมาก็จะเข้ามาที่แผง control ข้างหน้านะ แผง control ข้างหน้า
สีส้ม
แผงเนี่ยครับ แผงสั่งงานนะเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเราจะถอดมันแต่ว่าก่อนที่จะถอดเราจะเช็คดูก่อนว่ามันช็อตตรงไหน ส่วนสายสีน้ำเงินเนี่ยสาย neutral เนี่ยนะครับ มันก็จะพาดมาเลยนะ มันจะออกมาที่สายสีขาว นะครับ เราก็วัดที่สายสีน้ำเงิน อันนี้คือ วงจรมันจะเป็นอย่างนี้ นะเข้ามาปุ๊บมันจะต้องออก ไฟเข้ามาเนี่ยก็จะออกมา2เส้นอันนี้มันไม่มีรีเลย์ควบคุม ไม่เหมือนเครื่องที่ใช้ timer มันจะมี รีเลย์สวิตช์ต่อนะอันนี้ก็คือวัดโอห์มออกมาได้เลย นะ เราเอาสาย สีดำ สายเนี่ยนะครับวัดขา neutral แล้วก็มาดูสีขาวตรงนี้ นะก็ดูว่าเข็มมิเตอร์เป็นยังไงขึ้นมาที่ศูนย์มันก็จะออกมาเส้นสีขาวนี่นะครับเส้นสีขาวก็จะเข้ามานี่ มันตรงเนี้ยเราเช็คง่ายๆนะ ฟิวส์ขาดใช่ไหม เราวัดตรงเนี้ย ฟิวส์ขาดก็คือเกิดการช็อตหรือลัดวงจรเนี่ยเราก็วัดนี่เลยนะปุ๊บ ขึ้นไหม ไม่ขึ้น หรือขึ้นก็น้อยเห็นไหมครับขึ้น สลับสายดูเนี่ยครับเราวัดตรงเนี้ย วัดคือวัดที่ line กับ neutral วัดโอห์มถ้ามันช็อตเนี่ยมันจะต้องขึ้นเข็มต้องขึ้นมาประมาณ0เนี่ย อันนี้คือปกติเลยถ้าอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนฟิวส์ได้เลยเอาฟิวส์ใส่อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องใช้งานหนักก็ได้นะครับ เครื่องใช้งานหนัก ฟิวส์มันก็ขาดได้เดี๋ยวเราจะใส่ฟิวส์ดูก่อนนะ หลังจากที่ถอดแผงวงจรออกมาแล้วเนี่ยครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นระบบ switching แต่ไม่ใช่นะครับเป็นหม้อแปลงธรรมดาตัวนี้ผ่านงานซ่อมมานะหม้อแปลงคงเสียแล้วเขาเอาหม้อแปลง มาต่อ นะครับเป็นหม้อแปลงแปลงแรงดันไฟฟ้า220 โวลต์ออกมาเป็น ไฟต่ำธรรมดาเป็นระบบธรรมดานะครับ ซึ่งเช็คดูเบื้องต้นแล้วไม่มีอะไรช็อต แต่เดี๋ยวก่อนที่จะทดสอบเดี๋ยวจะขอวัด อุปกรณ์ฝั่งทางด้าน High Volt ตรงนี้ก่อน ก็คือจะมี เนี่ยครับตัวไดโอด ไดโอด นะ ไดโอดความถี่สูงตรงนี้นะครับ แล้วก็วัด capacitor ดูเพราะว่า capacitor ถ้า capacitor ช็อตก็ฟิวส์ขาดได้นะ มี 2-3 เคสนะครับที่ capacitor มันช็อต เดี๋ยวจะลองวัดดูก่อนนะ เฮียวัด capacitor ปรับ 10K เราก็วัด capacitor ก็ปรับที่ 10K นี่นะครับเอาสายมิเตอร์จิ้มเลย
ไม่ต้องถอดขั้วมันเหรอ
ไม่ต้อง จิ้มสลับ2ที ขึ้น สลับที ขึ้นแล้วตกโอเคไม่ช็อตนะจิ้มไหมจิ้มไหม ตึกขึ้นสลับ ปึ๊บขึ้นแล้วตกอันนี้ดีนะครับอันนี้ก็ไดโอดก็ไม่เสียนะถ้าไดโอดเสียมันจะขึ้น2ข้างไดโอดไม่ช็อต ไดโอดไม่ช็อต ไดโอดช็อตมันจะขึ้นสลับสายมิเตอร์วัดที่ C นี่ก็จะขึ้น2ครั้งนะ อันนี้ก็โอเคนะเดี๋ยวเรา เสียบปลั๊กทดสอบเลย ถ้าโชคดีก็คือแค่เปลี่ยนฟิวส์ตัวเดียวนี้นะครับ อาจจะเกิดจากการใช้งาน เรา test เลยนะ
แต่ผมต้มไม่เป็นนะ
ตอนนี้เสียบไฟฟ้าแล้วนะครับเห็นว่าจอดิจิตอลนี้กระพริบ แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตเราจะลองดูนะครับ อันนี้ก็เคลียร์ก่อน กดเคลียร์ แล้วก็เดี๋ยวเอากาแฟใส่ก่อน เอาแก้วกาแฟใส่จะได้ test คว่ำไหมเนี่ย ไม่คว่ำนะ
เอาไว้มุมดิไว้มุมนู้นไม่มันหมุนไม่โดน
ไหน
ไม่ใช่
โดน อ๋อข้างในอ้าว ปึ๊บ กด เนี่ยเวลาเปิดประตูปิดประตูเนี่ยพัดลมมันหมุนเห็นไหมครับ พัดลมมันจะหมุนแต่ว่าระบบดี เราตั้งที่1 นาที กดจึ๊กละ1นาทีนะครับ ปุ่มสตาร์ทถ้าเราจะเลิกเปลี่ยนใจจะไม่ใช้งานแล้วก็กดเคลียร์ นะกดปึ๊กมันก็จะ เป็นปุ่ม stop ด้วยก็เคลียร์ด้วยนะ สตาร์ท42 41 โอ้นาทีหนึ่งก็นานเหมือนกันนะครับ กลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ ยังไงก็ร้อน
แล้วอกเสือร้องไห้ดิ
ยังไงก็ร้อน
แล้วไปอกเสือร้องไห้
นะครับนี่ก้นกาแฟนะร้อนนะครับอุ่นอุ่น อ่ะเนี่ยชก <laughs> ชิมกาแฟนะโชคดีแล้วครับโอ้โหฟิวตัวเดียวอันนี้ก็เดี๋ยวประกอบเครื่องปิดจ็อบ เวลาใส่เราก็เอาแง่งที่เราเห็นนะครับ เอาใส่แล้วก็บีบข้าง อุ้มบีบข้างแล้วกดบน บีบเข้าอย่างนี้นะครับบีบบนบีบล่างอย่างนี้นะ เรียบร้อยครับ ข้างแล้วก็ดันเข้ามาให้มันเข้าร่อง